ไปครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่กิจจะพาไปล่า Burger Car กัน อันดับแรกก็เข้ามาที่ทะเลทรายเหมือนเดิมครับทุกคน จากนั้นก็ให้เรามาตรงนี้เลยครับทุกคนนี่ตรง food truck ตรงนี้ ตรงประมาณ 5,300 นะตรงนี้ จากนั้นมีอาวุธอะไรเอามาเลยครับ เตรียมถล่มครับ ออกมาออกมาหมดเลยเจ้าพวกสมดอย ออกมาออกมาออกมาเราต้องฆ่าพวกนี้ให้หมดก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกัดเราได้เยอะออกมาออกมาเขาจะฆ่าพวกแกหมดเลยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะเฮ้ยชักเยอะชักเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายหมดขายหมดหมดยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคน่าจะหมดแล้วฮะตรงนี้ หลังจากหมดแล้วก็ให้เราทำการคุยกับ NPC ตัวนี้เลย คุณสมิตี้ซาโบ โอ้ ช่วยฉันหน่อยดิ ช่วยฉันตามหา รถที่ฉันส่งออกไปขายของน่ะมันหายไปอ่ะช่วยไปหา Special Spatula มาให้ฉันหน่อยได้เลยเพื่อนได้เลยเดี๋ยวฉันไปตามหาให้อ่ะนายช่วยรอสักแป๊บนะ จากนั้นก็ให้เราขับรถต่อไปครับผม เพื่อไปตามหา Special Spatula นู่นอยู่ตรงด้านหน้านู่นเลยเห็นหรือยังนู่นน่ะไม่ไกลนะอยู่ใกล้ๆกันนิดเดียวนี่อยู่แค่ตรงนี้เองนี่ห่างกันนิดเดียวฮะอยู่ตรงประมาณ 5,900 ตรงนี้ พวกแกนี่นิสัยไม่ดีเลย พวกแกคงหิวมากสินะ พวกแกถึงได้มาขโมยอาหาร จากรถขายอาหารกินอย่างนี้ ตายทั้งหมดเพื่อน จากนั้นก็ให้เราเก็บ Special Spatula นี้ไปครับผมไอ้ไม้ตะหลิวนี่แหละไอ้ที่เรามาเจอไปนี่แหละเอาไปด้วย จากนั้นก็ขับรถเอากลับไปส่งฮะ ตรงเมื่อกี้ตรง 5,200 ผมมาแล้วฮะเชฟ เชฟฮะผมเอาตะหลิวมาส่งแล้ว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 มานี่เจ้าตะหลิวทองคำผมเอาตะหลิวทองคำมาส่งแล้วฮะ เรียบร้อยโอ้ขอบใจแกมากเลยนี่มัน ของฉัน นายช่วยชีวิตฉันเอาไว้ จากนั้นรถ Burger Truck ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่โอ้โห ใหญ่มากเลย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลอง test ประสิทธิภาพของเจ้า Burger Truck คันนี้กัน โอ้สีสันสวยงามมากเลยอ่ะนี่แล้วระบบใหม่นะก็คือแบบเราไม่ต้องแบบไปกดวางแล้วเนี่ยเราถือเข้ามาใกล้ๆปุ๊บมันติดตั้งอัตโนมัติเลยน้องรัก เป็นไงน้องรักโอ้โหง่ายขึ้นเยอะนี่ เดินเอาแค่เดินมาแปะนี่ถือปุ๊บถือปุ๊บหันปั๊บนี่ถือปั๊บหันปุ๊บนี่ไม่ต้องกดติดตั้งแล้วมันสะดวกกับชีวิตขึ้นเยอะเลยน้องเอ้ยดูดิสีประหยัดเวลาประกอบรถไปเยอะมาก ระบบอำนวยความสะดวกนี่ดีจริงๆอะระบบใหม่ไปเดี๋ยวเราไป test ประสิทธิภาพกันแต่ก่อนไปเดี๋ยวขอเช็คด้านหลังนิดนึงโอ้โห โอ้โหสามารถพกพาอาหารผมมาขายอาหารครับลูกพี่ลูกพี่มีใครซื้ออาหารผมเปล่าลูกพี่ไม่มีอะเฮ้ยผมว่ารถคันนี้นี่เราเอาไปทำรถลักเด็กได้นะเนี่ยโหน่าจะขนเด็กได้บานเดี๋ยวต้องไปลองฮะภายในก็โอเค ไม่ได้แย่อะไรเพราะว่ามันเป็นรถขายของอะน้องรัก ไป let's go เปิดไฟหน้าปั้งไฟหน้าถึงจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ก็โอเคโอเคความเร็วเป็นยังไงบ้างโอ้โหช้านะช้านะอัตราเร่งนี่ช้านะ40ไปโอ้ยอัตราเร่งนี่ช้ามากฮะน้อยมากบอกเลยโอ้ขึ้นช้าจัด80มา100มาโอ้โหขับช้าจัดอย่างนี้น่าจะประหยัดน้ำมันหรือเปล่า120 120นี่ maximum แล้วเปล่าเหมือนจะ maximum แล้วนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยควบคุมยากอะ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยดูมันแขว่งไปแขว่งมาเฮ้ยยังไม่ maximum ไปได้ต่อ104 106 106แล้วแต่รถควบคุมยากมากเลยครับโอ้โหดูดิรถส่ายเป็นงูเลยตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่แล้วมองไม่เห็นเลย160ฮะ maximum อยู่ที่160ถือว่าโอเคละมั้งแต่ว่ามันส่ายอ่ะไม่ชอบความส่ายของมันเลยอ่ะถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างช้านะแต่ว่าเป็นรถขายของใช่ไหมมันก็ต้องน้องเนงน้องแกะหรือเปล่าแบบค่อยๆหาลูกค้าไปตามทางอะนะมันก็จะรีบไปไหนกันใช่ไหมอ่ะลูกค้าก็จะโบกไม่ทันนะดี เอาละ800 900 1,000ดับเครื่องเรียบร้อยครับผมโอ้ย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 อุกกาบาตลงโอ้ยใจเย็นใจเย็นแต่รถควบคุมยากมากเลยโอ้โหมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ากินทรัพยากรอะไรเท่าไหร่ตัวน้ำมันเครื่องกินไปแค่ 0.1 ครับผมตัวน้ำโอ้โหกินเยอะมากเลยอะน้ำหายไป 0.4 เลยครับแล้วก็แก๊สหายไป 0.4 เหมือนกันค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะคิดซะว่ารถใหม่มาในโหมด hard แล้วกันนะเน้นกินทรัพยากรแต่ก็เป็นรถที่สวยนะดูความสวยงามคือโคตรเท่อะบอกเลยว่าเอาได้เอาเรื่องโคตรเท่ฮะไว้เดี๋ยวรอบหน้าเราไปสะสมฮาโลวีนครบแล้วเดี๋ยวเราจะมาอวดรถใหม่ทุกคนดูกันนะไปแล้วเจอกันใหม่จ้ารักนะจ้า